สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท ผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำแมงปอเลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องแมงปอเท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์แมงปอไปได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง NuengGTC ในคลิปนี้นะครับก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยอัปเดตมาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะตอนสี่ทุ่มนะฮะในเรื่องของร้านค้าอีเวนต์อ่าแลกคะแนนที่เราสะสมเหรียญจากภารกิจนะ แล้วทุกคนก็ถามว่า เอ้ย ไอ้ลูกแก้วอันเนี้ยเอาไปทำอะไร เออ เอาไปทำอะไร เอา เอาไปแลกอะไรได้นะครับ ก็มาให้แลกแล้วนะครับ ก็คือตรงร้านค้าตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งแอบเสียใจอยู่นิดนึงนะฮะ แต่ก็ดีใจแหละ คือเขาแจกอะ จาก อ่า สิบจุดห้า ปีเนี่ย เราจะแลก Ruby เนี่ยได้ สาม ครั้งเนาะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาแลกได้ หนึ่ง ครั้งนะฮะ เออ ก็แอบเสียดาย แต่ก็ เออ ไม่เป็นไรนะฮะ ส่วนในเรื่องของ อ่า อย่างอื่นๆเนี่ยก็ทรงๆเดิมนะ ผมไม่ได้จำละเอียดหรอก แต่จากที่ดูก็คือทรงๆเดิมนะฮะ ก็คือใช้การแลกที่มันอ่ะเป็นคล้ายๆเดิมนั่นแหละนะฮะ ก็ดีนะฮะ ก็ดี ก็ถือว่าเป็นเดือนที่จริงๆมันจะไม่มีก็ได้นะ ไปมีครบรอบ สิบเอ็ด ปี เดือนมิถุนาที่จะถึงก็ได้เหมือนกันนะฮะ แต่เออมันมีมาช่วงมกราให้เล่นก็ดีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนนี้นะฮะ อีก ประมาณไม่กี่วันนะฮะ เราก็จะได้เล่นกิจกรรมดาวตกนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะมีดาวตกมานะฮะ เดี๋ยวก็ได้ตั๋วได้อะไรกันอีกนะครับ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดี ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาปั้นนะฮะ ตัวละครใหม่กัน ผมได้มาแล้วนะฮะ เมื่อคืนเนี่ยผมไม่ได้มาสตรีมต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดี อ่า ไป กินเลี้ยงนะฮะ ปีใหม่กับเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนเก่านะฮะ ก็เลยไม่ได้มาสตรีมนะครับ แต่ก็ ระหว่างนั้นเนี่ยก็เปิดเล่นไปนะฮะ คือผมมีตั๋วติด ไอ ดี อยู่ประมาณสัก ห้าสิบห้า อ่า ห้าสิบห้า ใบนะฮะ แล้วก็เปิดเล่นๆไปประมาณ สี่สิบ ใบ ก็ได้ตัวเจมส์แสงใหม่มาแล้วนะฮะ แล้วคือเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยอยากได้อยู่แล้วนะฮะ เออ เพราะว่ามีคอมโบตัดแร่นะครับ ทีมผมเนี่ยเล่นคอมโบตัดแร่นะฮะ แล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยใช้หลักๆเลยคือตัว อ่าหมากรุกอ่าเป็นตัวกันบินหลักๆนะฮะแต่พอเฮ้ย ไอ ดี หลักเปิดได้ตัวนี้มานะฮะก็เลยอยากจะปั้นมาเล่นเพราะว่าอ่าอย่างน้อยถ้าเกิดว่ามันเนี่ยเป็นตัวบินที่มันไม่ได้โหดมากอย่างน้อยผมยังเอามาทำ combo ตัดแร่กับทีมผมได้นะเออเพราะว่าหมากรุกเนี่ยผมก็เอาติดทีมตลอดแต่มันไม่มี combo อะไรเลยเนาะก็เล่นไปแบบนี้นะฮะแต่อันนี้เฮ้ยได้ combo แล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะสำหรับตัวนักสเก็ตลีล่าเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะฮะก็ skill แรกนะครับเป็นเพิ่มระยะโจมตีนะครับอ่าให้ตัวเองเนี่ยยืนไกลขึ้นแล้วก็มีความแม่นยำของทักษะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือ buff ให้แม่นยำขึ้นอ่าแล้วก็ skill สองนะครับเป็น damage นะยกเลิกอมตะสร้างความเสียหายลดความเร็วใบนะฮะก็ได้มาสี่อย่างเลยนะฮะเป็น damage ทะลุลดความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ห้ามใช้ทักษะซึ่งเดี๋ยวผมปั้นเสร็จเนี่ยผมจะพาไป พี วี พี ด้วยเออว่าไอ้ตัวเนี่ยไปเล่นจริงเนี่ยมันจะไหวกับตัวอลิสบินไหมมันจะกันได้หรือเปล่านะฮะแล้วก็จะใส่เกียร์ประมาณหนึ่งไปให้ให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยผมปั้นเนี่ย Hyper Max เนี่ยมันจะไปไหวกับอลิสบินไหมนะฮะแต่ความน่าสนใจอีกหนึ่งอย่างก็คือเขามีต่อต้านหยุดห้าวินาทีในความสามารถเก้าดาวด้วยนะเออก็เรียกได้ว่าน่าตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยมาอยู่ในตัวนี้ก็เลยทำให้อ่ะ combo อนาคตนะหยุดห้าวินาทีก็เริ่มที่จะผมมองว่าก็ก็น่ากลัวแล้วเพราะว่ามันมีตัวต่อต้านมาแล้วนะครับแล้วเป็น combo ตัดแร่นะอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะอย่างลุงหนวดก็เหมือนกันอ่าลุงหนวดก็ต่อต้านนะฮะแล้วก็มี combo ตัดแร่ซึ่งผมมองว่าเออห้าวินี่เริ่มน่ากลัวแล้วนะ <laughs> อาจจะต้องเบนนะฮะมาเล่นในส่วนของตัดแร่นะฮะกับแร่พันธุ์มากขึ้นนะครับถ้าใครกำลังหาตัวนะครับมาครับผมนะเดี๋ยวเรามาปั้นตัวละครนักสเก็ตลีล่ากันดีกว่านะฮะก็ตัวเกมเนี่ยมีการแจกนะฮะในเรื่องของโบนัส login surprise นะเป็นถุงนำโชคปีใหม่ก็ดีในถุงนำโชคเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของกบม่วงสองตัวตั๋วสิบใบแล้วก็มีเงินเนาะอ่าก็ถือว่าดีสำหรับใครต้องการกบม่วงพอดีนะฮะแล้วก็ผมก็ซื้อนะฮะถุงตั๋วกาชาให้กับลูกกิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะได้กี่ใบ <laughs> ไปครับเออก็ถือว่าอื้อหือสิบใบแหมไม่ได้สิบสองนะสูงสุดนะอ่ะมาปั้นกันดีกว่านะฮะวันนี้ก็ไม่ใช่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะเลเวลนะครับก็อาจจะขึ้นยากหน่อยนะฮะการปั้น Ranger จริงๆก็ไปปั้นอ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับโอ้โหมีกบไม่พอได้ยังไง ไอ ดี ผมกบไม่พอได้ยังไงงงเหมือนกันนะครับอ่ะอ่านี่ไงมีวิธีได้กบแล้วแต้มเหลือนะครับ โอ้โห กบแดงแปดดาวไม่ออก <laughs> เออ งงเลยนะ อ่ะ มาขาดแคลนกบซะแล้วนะ ไอ ดี ผมนะ โอเค มาครับ อ่ะไป ให้มันเลเวลอะ หรือว่าจุติ อ่ะ จุติก็ได้ อ่ะ มา นี่เลย ปึ๊บ โอเค ต้องขึ้นเป็น hyper เอาล่ะ ทีเนี้ยแหละงานเข้าละ ไม่ได้ฟาร์มทิ้งไว้ <laughs> แล้วก็ลิงนะฮะ อ่า ซีซี บิสกิต ลิง ซีซี บิสกิต ลิง ซีซี บิสกิต อืม อ่ะ เอาเท่าที่หาได้ก่อนละกันนะฮะ บิสกิต บิสกิตนี่น่ากลัวนะ เพราะว่ามีลำนำเย้ายวนนะฮะ ต้องรีบจบเกมนะครับ อืม ไม่งั้นเดี๋ยวทีมเราจะไม่ไหวเอา โอเค จบได้อยู่ครับ บิสกิตเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ลิงคัส อัน อันนี้มี เราขาดลิง ลิงกับไอตัว ซีซี เนาะ หมูป่า ขาดลิงกับหมูป่า เดี๋ยวไปลองเจิมร้านค้าหน่อยก็ได้ <laughs> เออ ไปเจิมร้านค้าหน่อยดีกว่า ว่าแบบ เฮ้ย ในร้านค้าเนี่ยมีให้แลกตัวจุติเหมือนกัน เดี๋ยวไปลองไปเจิมดูว่า เอ้ย มันเป็นระบบการแลกแบบไหนนะครับ อ่า ให้ได้เห็นกันหน่อย ไป หกตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวเรา เราแลกลิงในกิลเลตได้นะครับ มีให้แลกอยู่ ใครที่สะสมไว้นะครับ ปึ๊บ อ่ะ แลกลิงตรงกิลเลตคือยังไงนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นระบบตรงนี้ อ่า ที่เราสามารถเก็บของเก็บอะไรเนี่ยนะ พวกเหรียญอะไรพวกเนี้ยนะ เราเก็บมา อ่า เราเก็บมา ปึ๊บ แล้วเราก็เอาพวกเหรียญสีเขียวเนี่ยมาแลกนะฮะ อ่า ก็คือกดไปที่จุดแลกเปลี่ยนเลย แล้วก็ไปตรงร้านค้าสนับสนุนนะ มันก็จะมีให้เราใช้นี่ครับ เหรียญสี อ่า โล่ ผมเรียกโล่ไหม โล่พอยต์เนาะ เออ โล่พอยต์สีเขียวเนี่ย ไปแลกนะฮะ เราขาดเป็นตัวนี้กับตัวลิงใช่ไหม อ่า ขาดตัวลิง เอาลิงไปก่อนนะครับ เอาลิงไปก่อนเลยใช่ไหมเนี่ย ผมจำถูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่า จำถูกนะ ขาดลิงกับหมู ลิงกับหมู แลกลิงไปให้หมดเลย อืม แล้วก็ปึ๊บ ลิง อ่า ลิงสาม อ่ะ และเรามาลองอีเวนต์กันหน่อยนะฮะ อ่า ผมไม่รีบอยู่แล้ว เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะแลกอะไรเดือนนี้ ก็ขอลองจุติหน่อยละกันนะฮะ ก็คือเลือกรับเรนเจอร์จุติได้ห้าตัวนะฮะ ใช้แค่สิบเหรียญเองอะ โคตรดีเลยอะ ผมว่าป้ายเหลืองสบายเลยนะ จะทำตัวขึ้น hyper อะ ง่ายๆเลยนะ อ่ะ ผมขาดลิงอีกสามตัว แล้วก็หมูอีกห้าตัว อ่า โอเค เดี๋ยวที่เหลือเราแลกหมูไปเลยนะ นี่ สบายๆ นี่หมูตัวนี้ไม่ใช่หมูพริกนะ อ่ะ แลกหมูไปให้หมด ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะ ก็โอ้โห กว่าจะหาจุติครบนะ <laughs> ใช้เวลาสักพักใหญ่เลยนะครับ ก็มาขึ้นเลย อ่า เป็นร่าง hyper จะได้ความสามารถตัดแร่ อ่า ยังไม่ขึ้นเก้าดาวนะ แล้วก็ใส่กบ ไปเลยครับ ยี่สิบ ตัวกบม่วงนะฮะ อ่า มีค่อนข้างเยอะอยู่น่าจะ ยี่สิบ กว่าตัวแล้วนะฮะ เพราะว่า เปิดไม่ได้แสงมืด ที่ต้องการเลยไม่ได้ปั้นนะครับ อ่ะ ลุยต่อ ปึ๊บ ใส่ไปอีกครับ บวก ยี่สิบ นะฮะ อ่ะ บวก ยี่สิบ เดือนนี้ผม ไอ ดี นี้ก็คงเก็บตั๋วนะ เพราะว่าได้แล้วตัวเจม <laughs> ไม่รู้จะเอาตั๋วไปเปิดอะไรนะ โคตร อ่า โคตรแสงโคตรมืดก็ไม่อยากได้ตัวอะไรแล้วนะครับ เออ อ่ะ ยี่สิบห้า ตัวเรียบร้อยนะ ไป เราใส่กบเขียวไปเลยให้มันเป็น สองร้อย สี่สิบ อื้อหือ เหมือนจะไม่ถึงนะ Hyper Max ไหม กบเขียวไม่ค่อยมี อื้อหือ ขาดนิดเดียวก็ใช้จุติไป อ่ะ เรียบร้อยครับ Hyper Max แหละนะ เดี๋ยวผมขอใส่เกียร์แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจัดทีมไปตะลุย พี วี พี กันนะ ว่าตัวนี้เจอบินดุจะเป็นยังไง ผมจะคัดทีมตีแต่บินดุด้วยไปครับ เรียบร้อยนะ ก็ผมใส่เกียร์ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ ก็คือ อ่า มันอาจจะมีออฟที่มันทับกันนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยไปปรับไปเปลี่ยนนะฮะ เออ แต่มันไม่ทับหรอก เพราะว่านี้เป็นธาตุไฟใช้ไม่ได้อยู่แล้ว ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะฮะ ก็ เป็นต้าน skill เจ็ดสิบ หลบ ห้าสิบ เนาะ อ่า แล้วก็เน้นแบบแม่นยำของทักษะ อัตราแม่นยำทักษะนะฮะ เรียกได้ว่า อื้อหือ คือโดนแน่นอนก็มี อัตราแม่นยำทักษะก็เยอะนะ เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ บวก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ หกสิบแปด นะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปลุย พี พี กันนะฮะ ผมจะหาแต่บินดุ เพราะว่าเกลื่อนแน่นอนนะฮะ หรือไม่เกลื่อนก็ไม่รู้นะ เออ อยากแบบเจอบินดุนะฮะ ไปลองหน่อยว่าตัวกันบินตัวใหม่เนี่ย มันจะกันบินดุได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ที่กลัวตัวเดียวคือบินดุ ก็คือโคนี่อลิสบินพูดอ่ะ อ่า โคนี่พูดแสงนะ อืม ที่เราตามหากันยากเหลือเกิน ไม่มีตู้เพิ่มโอกาสมาด้วยนะครับ อ่ะ ยังไม่เจอเลย อะไรเนี่ย ไปไหนเนี่ย <laughs> ทำไมไม่มี อ่า นี่ฮะ ทีมแรกของเรา แล้วคือเกียร์เขาสุดด้วยนะ ไอ ดี นี้ อ่ะ ก็คือไม่มีอะไรมาก ผมจะเอามาแทนตัวละครกันบินของผมเลยนะ อ่ะ ไปครับ เดี๋ยวไปดู ว่าเป็นยังไงนะ ว่าจะกันได้ดีไหม เพราะว่าบินดุเนี่ยเขามีในเรื่องของดื้อด้านใช่ไหม ที่ต่อให้เขาตายไปเขาจะยื้อนะฮะ ได้ ห้า วินาทีในความสามารถ เก้า ดาว เออ จะกันได้ไหมนะ อ่ะ ก็ยังเห็นนะว่าบินดุเนี่ยก็ยังจะมาตีป้อมได้อยู่ ถามว่ากันได้ไหม อ่ะเดี๋ยวขอเล่นไปหลายๆเกมก่อน เดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ละกันนะ คือเกมแรกก็แปลกๆละ อ่ะ อันนี้ก็คือเกียร์สุดกันเลยอ่ะ บินดุนะ มา อ่ะ แต่เรามาเล่น combo นะ ผมปันมาเล่น combo อยู่แล้ว อ่ะ ถามว่าเอาอยู่ไหม ก็บินดุก็ยังมาตีป้อมได้อยู่นะ อ่า อย่างเนี้ยมีดื้อด้านมีอะไรอะไรพวกนี้ อืม ใช่ ก็ยังมาตีป้อมได้อยู่นะ ใช่ๆ แต่ก็ ถ้าถามผมนะ ความรู้สึกระหว่างหมากรุกเนี่ย หมากรุกมันยังอุ่นใจตรงที่มันได้ผลัก อ่า มันได้ผลักแบบบินดุออกไปไกลหน่อยนะฮะ แต่อันนี้มันไม่มีผลักเนาะ มันเป็นใบ้กับลดความเร็วเคลื่อนที่ ซึ่งถามว่าดีไหม แต่มันก็ยังมาเคาะป้อมได้อยู่นะ ก็ยังน่ากลัวอยู่ เออ อาจจะเป็นด้วยความที่เป็นแสงด้วยกันไหม เออ แต่ <tsk> เอาจริงๆมันถ้ามันแรงจริงๆอ่ะ คือบินดุเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างเปราะบางอยู่เหมือนกันนะ มันไม่ได้อึดขนาดนั้นนะ แสงด้วยกันเป็นไหวพริบ damage ขนาดนี้ก็น่าจะแรงอยู่ละนะ อืม เนี่ย ก็จะมีนะครับมาเคาะป้อม อ่ะ เคาะป้อมได้อยู่ อืม ด้วยความที่เขามีดื้อด้านเนาะ ก็จะเห็นติดหัว เออ ถามว่ากันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไหม ก็ไม่นะ เออ ถือว่าไม่แล้วกัน ก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับ อาจจะต้องใช้ไอเทมช่วยหน่อย อมตะ พัด น้ำแข็งไฟ อะไรพวกเนี้ย เออ แต่ถามว่ากันได้ไหม กันได้ แต่ในเรื่อง combo เนี่ย ผมชอบอยู่แล้ว ผมก็ได้ตัว combo ตัดแร่ในตัวกันบินอีกหนึ่งตัว ก็ทำให้ทีมผมเนี่ย อ่า การเล่นตัดแร่มันดีมากขึ้น อันนี้ผมไม่โอเคอยู่แล้ว แต่ถามในเรื่องการบินนะ จากที่เล่นมา สาม ทีมก็ผมมองว่ามันยังกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ผมใช้คำนี้ดีกว่า อืม เพราะว่าบินดุถ้าเราไปเจอเกียร์ตึงจริงๆนะฮะ และทีมเขาโหดจริงๆเนี่ย ผมว่าก็ยังรับมือยาก อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ดันลีกไง ก็เลยอาจจะทีมเราอาจจะแข็งแกร่งกว่า ก็เลยอาจจะแบบเฮ้ยมันเอาอยู่ แต่ถ้าลองคิดว่าเราไปเจอทีมที่แบบอนาคตแบบเขาโหดมาก แล้วเขามีตัวบินดุอะ แล้วเขาสามารถยื้อกับเราได้อะ เออ ผมว่าตรงเนี้ยแหละ ก็มีโอกาสที่น่ากลัวที่ เอ้ย ผมว่ามันก็ยังไม่ได้แบบเอาอยู่นะ เออ สำหรับผม อันนี้ผมอาจจะแบบ เฮ้ย ทีมผมโหดกว่า ยิงเขาตายอะไรพวกนี้ มันก็เลยแบบดูดีนะ เนี่ย อืม ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อีกเกมหนึ่งเกมสุดท้ายนะครับผมนะ อ่า วิเคราะห์ไปเลย นี่บินดุเนี่ยนะ บินดุนะครับ ปึ๊บ บินดุ บินดุ มา ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหมก็ยังมาขอป้อมได้อยู่ อืม นี่ นี่ อ่ะ เนี่ย พอเราเริ่มเจอทีมเนี่ย เห็นไหม อันเนี้ยคือที่ ที่ผมไม่เห็น พอเราเริ่มเจอทีมที่แบบ เขาแบบ เนี่ยแหละ เขาโหดเหมือนกันเนี่ย เขาสามารถดันเราได้เนี่ย เราจะแบบต้องไอเทม น้องต้องน้ำแข็งไฟ และต้องมีการใช้ไอเทมช่วย อืม เนี่ยแหละ แต่ในเรื่องคอมโบผมชอบอยู่แล้วนะฮะ อ่ะ ก็เริ่มเห็นแล้ว อ่ะ ผมเล่นมาประมาณ ห้า เกมก็เริ่มเห็นแล้วว่า เออ มัน มันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ทิ้งท้ายเลยนะ สำหรับตัวละครนี้ เอาในมุมก่อน ผมให้คิดดีกว่า ถ้าจะเปิดหาไปกันบินดุแบบบินดุจริงๆเนี่ยไม่คุ้ม ผมว่ากันไม่อยู่ ถามว่ากันได้ไหม มันกันได้ แต่ผมว่าหมากรุกมันยังมีภาษีตรงที่ได้ผลัก อืม แต่ถ้าเปิดมาเพื่อที่จะเอาคอมโบตัดแร่ แล้วก็อยากได้ตัวกันบินที่อ่ะมันอาจจะกันได้ระดับหนึ่งเหมือนที่ผมเล่นให้ดูเนี่ย เปิดได้นะ เออ ถามว่าต้องสุดไปถึง เก้า ดาวแม็กไหม แล้วแต่เรา ถ้าเราอยากได้ต่อต้านหยุด ห้า วินาทีเนี่ย จัดได้ หรือว่าจะเอาเป็นร่างโคลนก็ได้ เพื่อที่จะมาทำคอมโบตัดแร่ให้มันติดได้ง่ายมากขึ้น เยอะมากขึ้นนะ แล้วก็ไวมากขึ้นนะ ตรงนี้ก็พิจารณา แต่ถ้าเปิดเพื่อเอามากันบินดุโดยเฉพาะ ผมว่าไม่คุ้มนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้อาจจะยาวหน่อยต้องขออภัยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ